ชีวิตทุกคนเกิดมาจะต้องได้เจอความไม่แน่นอนในชีวิตอยู่แล้ว การฝึกกลับเข้ามาหาในเรื่องของจิตวิญญาณ จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะหันมาให้ความสำคัญกันได้แล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่แน่นอนในยุคสมัยนี้ มันมีทั้งหลายด้าน มันไม่ใช่มีเพียงตัวเราอย่างเดียว แต่สภาวะแวดล้อมภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยก็เช่นกัน ที่เขามากระตุ้นให้เราจะต้องกลับมาเข้าสู่จิตวิญญาณ เพราะเมื่อถึงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัว เราจะสามารถรักษาใจได้อย่างมั่นคง เราจะไม่ตื่นตระหนกกลัว และเราจะรักตัวเอง กลับเข้ามารักตัวเองเมื่อสภาวะจิตใจ กลับเข้ามาอยู่ข้างในเป็นความรักที่ให้กับตัวเองแบบนั้น มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะปลอดภัย